กระทรวงการคลังเตรียมชงครม.อนุมัติเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รายละเอียดเป็นไงคลิปนี้ผมสรุปและนำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับวันนี้ครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูนะครับในมิติของคนที่อยู่ในภาคการเกษตรนะครับภาคเกษตรกรที่ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นี้เช่นกันนะครับ ไปดูครับข้อมูลของล่าสุดนะครับที่กระทรวงการคลังเริ่มที่จะออกนโยบายนะครับในการที่จะช่วยเหลือภาคเกษตรนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างนี้ครับกระทรวงการคลังครับเตรียมเสนอที่ประชุมนะครับครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับแก้ปัญหาวิกฤตโควิด -19 และภัยแล้งนะครับ รายละนะครับรายละ 15,000 บาทนะครับจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ประมาณ 9 ล้านครอบครัวด้วยกันนะครับก็จ่ายครั้งเดียวนะครับจ่ายครั้งเดียวก็คือทำผ่านการอนุมัติก็มีการทยอยจ่ายไปนะครับ รายละเอียดของข้อมูลก็คือนายอุดมนะครับสาวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยหลังจากการประชุมร่วมระหว่างผู้บริหารของธนาคารเฉพาะกิจของรัฐนะครับเรื่องมาตรการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ว่าใน 1-2 วันนี้นะครับจะมีการเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกรให้กับคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับและพิจารณาโครงการนะครับเนื่องมาจากมาตรการดังกล่าวจะต้องใช้งบประมาณนะครับจากการที่ต้องมีการออกพรก.นะครับหรือพระราชกำหนดในการที่จะกู้เงินนะครับกู้เงินมานะครับโดยคาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีนะครับในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าก็ประมาณวันที่ 28 นะครับก็วันอังคารหน้านะครับสำหรับมาตรการดูแลเกษตรกรนั้นนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลโครงการนะครับโดยเฉพาะ ข้อมูลเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ทุกปีนะครับซึ่งปกติข้อมูลของภาคการเกษตรเขาก็มีขึ้นทะเบียนว่าใครเป็นเกษตรกรนะครับซึ่งเชื่อว่ามาตรการนี้จะแล้วเสร็จพร้อมจ่ายเงินให้กับเกษตรกรได้ภายในเดือนพฤษภานี้นะครับพฤษภา63นี้ครับโดยจะจ่ายเยียวยา 5,000 บาทนะครับระยะเวลา 3 เดือนนะครับเหมือนกับอาชีพอิสระหรือไม่นั้นนะครับต้องดูเงื่อนไขกันก่อนนะคือถ้าอาชีพอิสระเนี่ยตอนนี้เขาก็จ่ายแบบ 15,000 เนี่ยก็คือจ่าย 3 เดือนเนาะเดือนละ 5,000 เดือนละ 5,000 เดือนละ 5,000 นะครับแต่ของเกษตรกรเดี๋ยวพิจารณากันอีกทีนึงนะครับจะต้องรอติดตามจากคณะกรรมการกลั่นกรองนะครับว่าจะพิจารณาว่าออกมารูปแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งรูปแบบของการจ่ายเงินเนี่ยก็จะมีการโอนผ่านธนาคารบัญชี นะครับที่ให้ข้อมูลไว้นะครับธนาคารธกส.นะครับธนาคารและกระทรวงเกษตรนะครับ อยู่ระหว่างการพิจารณาช่องทางอื่นเพิ่มเติมนะครับซึ่งสามารถใช้บัญชีของทุกธนาคารไม่จำกัดธนาคารธกส.นะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับอันนี้เบื้องต้นก็รอดูผลกันนะครับว่าวันที่ 28เนี่ยผลจะเป็นมายังไงนะครับทีนี้กรณีที่มันผ่านนะครับหรือวิธีการในการที่ลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนพิจารณาเงื่อนไขเบื้องต้นนะครับ หลักเกณฑ์เงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คือข้อ1นะครับครอบครัวเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนนะครับต้องขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกอบอาชีพในการเป็นเกษตรกรนะครับและอาชีพหลักนะครับหรือเป็นอาชีพรองก็ได้เนาะนะครับ2ก็คือ1ครอบครัวเกษตรกรนะครับจะมีตัวแทนมาขอขึ้นได้เพียง1คนเท่านั้นนะครับในการพิจารณาเนี่ยจะพิจารณาเป็นครอบครัวไม่ได้พิจารณาเป็นรายบุคคลนะครับ ไม่สามารถขึ้นซ้ำได้นะครับเจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้กับเกษตรกรและขึ้นทะเบียนทราบนะครับตามนิยามที่กำหนดนะครับก็ไปดูในเรื่องของนิยามของเกษตรกรอีกทีหนึ่งนะครับเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนนะครับต้องบรรลุนิติภาวะนะครับและมีสัญชาติไทยกรณีที่เป็นนิติบุคคลและต้องได้รับมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ ประเด็นที่2ครับสถานที่นะครับสถานที่ในการที่จะขึ้นทะเบียนนะครับเป็น หรือปรับปรุงข้อมูลของเกษตรกรด้วยนะครับก็คือเกษตรกรรายเดิมนะครับแปลงเดิมเกษตรกรแปลงเดิมนะครับรายเดิมแปลงเดิมนะครับสามารถปรับปรุงได้ที่นะครับสำนักงาน เกษตรกรทุกอำเภอนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอ ทุกแห่งนะครับ หรือเป็นที่องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและ ร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนนะครับที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่นะครับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านนะครับหรือเรื่องอกม.นะครับเราจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับของเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนได้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าขึ้นทะเบียนยังไงนะครับพาไปดูว่ามี 5-6 ขั้นตอนอยู่นะครับกรณีที่เป็นเกษตรกรรายเดิมนะครับแต่เพิ่มแปลงใหม่คือมีไร่เพิ่มนะครับหรืออาจจะเปลี่ยนรูปแบบของการปลูกพืชต่างๆก็แล้วแต่นะครับให้ยื่นเอกสารที่สำนักงานการเกษตรอำเภอนะครับที่ตั้งแปลงนะครับที่ทำกิจกรรมเกษตรอยู่นะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงการทำกิจกรรมนะครับการเกษตรหลายพื้นที่นะครับหลายอำเภอให้ยื่นที่สำนักงาน เกษตรอำเภอที่เป็นที่ตั้งแปลงหลักนะครับก็ดูเป็นแปลงหลักนะครับ กรณีที่ใช้ลักษณะของพวกแท็บเล็ตในการขึ้นทะเบียนนะครับมือถือเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่ในพื้นที่นะครับพร้อมทั้งวาดผังแปลงต่างๆได้นะครับแล้วก็ทั้งรายใหม่รายเก่านะครับก็เขาอนุญาตให้ลงนะครับอนุญาตให้ลงได้รายเก่าก็ไปลงปรับปรุงข้อมูลรายใหม่ก็ไป register ให้เรียบร้อยนะครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนนะครับขั้นตอนในการที่จะลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็แจ้งพื้นที่ในการทำการเกษตรนะครับขั้นตอนแรกครับท่านต้องโหลดนะครับโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อ Farm Book นะครับก็สแกนนะครับสแกน QR code ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Android นะครับหรือว่า iOS นะครับก็สแกนแล้วก็โหลดลงไปในเครื่องนะครับเมื่อเราได้ตัว QR code แล้วเราได้แอปพลิเคชันมาแล้วนะครับสิ่งที่ทำต่อไปก็คือแจ้งข้อมูลในการปลูกนะครับแจ้งชื่อนามสกุลต่างๆนะครับพื้นที่ในการปลูกต่างๆนะครับแจ้งปลูกนะครับ อันนี้เป็นข้อที่2นะครับท่านโหลดแอปมานะครับไปในแอปแจ้งชื่อข้อมูลต่างๆนะครับแจ้งการปลูกและที่ดินต่างๆนะครับพื้นที่ต่างๆเข้าไปนะครับหลังจากนั้นครับข้อที่3ก็คือแจ้งแปลงปลูกที่ต้องการแจ้งและมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะครับหรือว่าแปลงปลูกท่านปลูกอะไรยังไงอยู่มีพื้นที่กี่ไร่กี่ไร่อะไรว่ากันไปนะครับก็แจ้งกันในตรงนี้นะครับในขั้นตอนที่3นะครับหลังจากนั้นครับขั้นตอนที่4นะครับเลือกพืชที่ต้องการแจ้งในการปรับปรุงกรณีที่แปลงนี้นะครับเดิมสมมุติอาจจะปลูกอ้อยนะครับอาจจะเปลี่ยนมาปลูกข้าวหรือปลูกมันอะไรก็แล้วแต่แจ้งข้อมูลในข้อ4นะครับมีการปรับปรุงข้อมูลพื้นที่ได้นะครับไม่ใช่ว่าที่แปลงนี้เราปลูกอยู่อย่างเดิมคือถ้าอย่างเดิมมันก็ไม่ปรับปรุงก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่กรณีที่มีการปรับปรุงแก้ไขเราก็เข้ามาปรับปรุงแก้ไขในตรงนี้ได้เลยนะครับข้อที่5ครับก็กรอกข้อมูลต่างๆอื่นเพิ่มเติมนะครับพื้นที่ปลูกโน่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับก็ตามสเต็ปนะครับสุดท้ายก็คือบันทึกข้อมูลนะครับต่างๆและข้อมูลเหล่านี้ก็จะเข้าไปในระบบฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรนะครับทีนี้นะครับเมื่อเรามีข้อมูลรออยู่แล้วผมใช้คำว่ามีข้อมูลรออยู่แล้วนะครับเมื่อครม.มีการอนุมัติโอเคมีการต้องมีเงินเยียวยาให้กลุ่มเกษตรกรนะครับระบบเขาจะมากลั่นกรองจากข้อมูลตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างนี้ครับว่าวันนี้ท่านไม่ต้องรอนะครับยังไม่ต้องรอว่าเฮ้ยเขาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติแต่เบื้องต้นเราไปกรอกข้อมูลแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อถึงเวลาเรามีข้อมูลให้เขาพิจารณานะครับมันก็สะดวกเรามากยิ่งขึ้นและหน่วยงานที่เขาพิจารณาในการใช้จ่ายมันก็ได้มีข้อมูลนะครับเราก็อาจจะได้รับเงินเยียวยาได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือข้อมูลดีๆครับข่าวคราวดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เป็น SME ก็ตามเกษตรกรก็ตามนะครับที่ทางช่องแท็กใหม่นะครับพยายามที่หามาอัปเดตให้กับท่านนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับไปใช้ในการทำธุรกิจทำการเกษตรอะไรของเรารับเงินเยียวยาต่างๆนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวหลังวันที่ 28 นะครับดูว่าเขามีอัปเดตอะไรมาไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เขาอนุมัติแล้วหรือยังและท่านต้องทำอะไรกันต่อไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในเรื่องของการที่จะลงทะเบียนนะครับในภาคของการเกษตรนะครับถ้าชอบนะครับก็แชร์บอกเพื่อนๆได้นะครับและอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับจะมีคลิปดีๆมาบอกมาเล่ามาอัปเดตให้กับท่านเป็นประจำครับและพบกันใหม่ในคลิปของเถ้าแก่ใหม่ครับสวัสดีครับสู้ๆนะครับ